ลงก่อนถามทีหลัง เออ ไอ้เหี้ยตรงนี้มีคนไอ้สัตว์ เหี้ยละ
อะไรวะเหี้ยเพิ่งจะเก็บคนไปได้คนเดียวเอง
ไปแล้วไปแล้ว มีได้ยินเสียงฮออีกแล้ว มีส้นตีนอยู่ตรงเนี้ย เจอแล้วเหรอชาร์จก่อน
เจอแล้วเจอแล้ว
ยิงกดไว้ยิงกดไว้
ไปแล้วผีไปไหนแล้วไม่รู้
เอาเอาเอาไอ้เหี้ยถืออะไรขึ้นมา เดี๋ยวจริงๆถืออะไรขึ้นมาวะ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
โอ้โหเหี้ยยิงสู้ไม่ได้วะไอ้เหี้ยแม่ง
เอา
Gatling เออระวัง Gatling
เออเห็นไหมยังอยู่ไหม
ยังอยู่อยู่ข้างล่างอะ Gatling อะแต่เหมือนกูจะยิงมันเกาะมันแตกเลย
นี่ไงเราต้องใช้เหลี่ยม
ไปหยิบมาไปหยิบมา
ใช้ยากไอ้สัตว์เชื่อกูโอ้โหเอาเรื่องจัดเลยมันเอามาจากไหนวะ Gatling Gatling gun
ไหน มึงไม่ใช้กูใช้
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูกำลังเปลี่ยนปืนไม่ขี้ถูกเปิดอยู่
อ่ะ ก็ไม่รู้ว่าเห็นบอกว่ามันใช้ยากอ่ะกูก็เลยใช้ให้ไง
เหี้ยจัด